JCB Studio Present มหากาพย์ตนเหล็ก เนื้อหานี้เป็นการ spoil แหลกและขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับตนเหล็กเนี่ยกล่าวถึงโลกในอนาคตครับในปีคริสตศักราช 2029 ที่โลกถูกปกครองด้วยคอมพิวเตอร์สกายเน็ตและนี่ก็คือเรื่องราวของภาพยนตร์ตนเหล็กแผนการของสกายเน็ตเนี่ยก็คือการส่ง The Terminator หุ่นยนต์สังหารรุ่น T800 ย้อนเวลากลับมายังลอสแองเจลิสเพื่อมาฆ่าซาร่าคอนเนอร์คือต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยซาร่าคอนเนอร์จะให้กำเนิดบุตรชายที่มีชื่อว่าจอห์นคอนเนอร์ซึ่งบักจอห์นเนี่ยจะเป็นผู้นำมนุษย์ในการต่อต้านสกายเน็ตนะครับสกายเน็ตเนี่ยมันก็ฉลาดครับผมมันก็ส่งหุ่นยนต์เนี่ยแหละครับย้อนกลับไปในอดีตเพื่อฆ่าซาร่าคอนเนอร์เพื่อไม่ให้กำเนิดบักจอห์นขึ้นมาไม่เข้าใจสกายเน็ตเหมือนกันครับผมคือมึงจะส่งมาแบบใส่เสื้อผ้าหน่อยไม่ได้หรือไงวะยางป๋าดากอยู่บักคาคนเล็กคือเจ้า T800 เนี่ยมันก็ต้องไปหาเสื้อผ้าใส่เองครับดูครับเดินหำห้อยเข้าไปหาเสื้อผ้าใส่นะครับเจ้า T800 เนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์เหล็กครับมีดปืนระเบิดเนี่ยไม่ได้แดกมันหรอกครับความโหดของพี่แกครับต่อยหมัดเดียวทะลุเข้าไปถึงอกไอ้เหี้ยหมัดแม่งหนักยิ่งกับปลาเกียวอีกต่อยดอกเดียวตายนี่แค่มาขอยืมเสื้อผ้าใส่ครับถึงต้องฆ่าคนถ้าไปแจ้งความเนี่ยตำรวจคงตั้งข้อหาฆ่าคนตายเพราะต้องการเสื้อผ้าใส่ทางด้านของจอห์นเนี่ยก็ส่งไคลิสมาบ้างไคลิสเนี่ยคือทหารรุ่นน้องนะครับภารกิจของไคลิสก็คือมาขัดขวาง T800 และคุ้มกันแม่ของจอห์นระหว่างที่ T800 กำลังไล่ล่าอยู่บนท้องถนนนะครับพี่แกก็พลาดท่าไปชนกับกำแพงครับคุณผู้ชมไคลิสและซาร่าคอนเนอร์เนี่ยถูกจับครับแน่นอนครับว่า T800 ไม่ตายนะครับแค่ขับรถชนกำแพงคนเหล็กอย่างกูสักอย่างไม่ตายหรอกครับทางด้านของไคลิสเนี่ยก็ได้เล่าความจริงทุกอย่างนะครับว่าในอนาคตเนี่ยสกายเนี่ยจะยึดครองโลกซึ่งหลังจากที่เขาเล่าเนี่ยคนก็เชื่อนะครับเชื่อว่ามึงแม่งบ้าแน่ๆมีเพียงแต่ซาร่าคอนเนอร์นะครับที่เชื่อใจไคลิสทางด้านของ T800 เนี่ยก็มาตามหาซาร่าคอนเนอร์ถึงโรงพัก กราบรถกูรถมึงไม่ใช่พ่อกูออกไปได้แล้วไป แม่งกวนตีนมาให้กูกราบรถอีกเฮ้ยอะไรวะมึงไม่กราบใช่ไหมนี่กูชนแม่งเลยสัตว์คือเจ้า T800 เนี่ยมาตามหาซาร่าคอนเนอร์ที่โรงพักนะครับแล้วพี่แกเนี่ยก็ทำการฆ่าตำรวจยกกรมครับแม่งโคตรสัตว์หุ่นยนต์ตัวเดียวฆ่าทั้งโรงพักแต่ไคลิสกับซาร่าคอนเนอร์เนี่ยก็หนีออกไปได้ครับและได้ร่วมฟิวชั่นกันนะครับไอ้นี่มันร้ายจริงๆส่งให้มาคุ้มกันมึงมาปี้เขาซะงั้นแต่ถ้าไม่มีไคก็ไม่มีจอนสรุปก็คือจอนส่งไคลิสมาทิ้งอสุจิไว้ที่ตัวแม่ของเขาเองเพื่อให้กำเนิดจอนหรือเรียกง่ายๆก็คือไคลิสคือพ่อของจอห์นคอนเนอร์เท่เลยปะล่ะเวลาครูถามเด็กชายจอห์นพ่อเธอมาจากไหนพ่อผมมาจากอนาคตย้อนกลับไปในอดีตเพื่อซ้ำแม่ผมและให้กำเนิดผมมาต่อมาเจ้า T800 เนี่ยโดนระเบิดของไคลิสเล่นงานเอาซะเองครับแต่แม่งเสือกไม่ตายครับผมกลายเป็นหุ่นเหล็กแบบเต็มตัวเลยนะครับไคลิสเนี่ยพลีชีพตัวเองครับด้วยการเอาระเบิดเนี่ยยัดใส่เจ้า T800 T800 แน่นอนครับว่าพ่อของจอห์นคอนเนอร์นี่ตายอย่างเขียดครับแต่ T800 ไม่ตายครับเหลือเชื่อจริงๆทำไมมันถึกขนาดนี้ดูครับตัวมันเนี่ยขาดครึ่งอะไหล่มันเนี่ยไปหมดแล้วครึ่งตัวมันก็ยังมีใจรักจะไปฆ่าเขาสุดท้ายเจ้า T800 จอมถึกโดนทั้งปืนโดนทั้งระเบิดโดนทั้งบาซูก้าไม่ตายแต่เสือกตายด้วยการโดนเครื่องจักรทับแบนแต่ครับท่านผู้ชมต่อมาซาร่าคอนเนอร์เนี่ยก็ได้ตั้งท้องครับผมด้วยความร้ายกาจของคายลิสครับแม่งปี้กันวันเดียวซาร่าท้องนะครับซาร่าเนี่ยได้บันทึกเสียงของเธอลงไว้ในวิดีโอเทปนะครับเล่าเรื่องของคายลิสให้จอห์นคอนเนอร์ฟังแล้วเธอก็ได้เดินทางออกจากสหรัฐเพื่อไปยังเม็กซิโก ตนเหล็กภาค 2 หลังจากที่ T800 ทำภารกิจในการสังหารซาร่าคอนเนอร์ไม่สำเร็จสกายเน็ตได้ส่งหุ่นสังหารรุ่นใหม่ T1000 ย้อนเวลากลับมาฆ่าจอห์นคอนเนอร์ในวัย 9 ขวบ ทางด้านจอห์นคอนเนอร์ในอนาคตเนี่ยได้ส่งหุ่นยนต์รุ่น T800 นะครับรุ่นเดียวกับภาคแรกที่ถูกยึดมาได้นะครับและถูกตั้งโปรแกรมใหม่ให้มีภารกิจคุ้มครองจอห์นและซาร่าคอนเนอร์ภาคนี้มีการสแกนหาเสื้อผ้าใส่ด้วยฮะมันก็เข้าใจเรื่องสไตล์การแต่งตัวเนาะมึงไม่ลองเลือกแต่งตัวแบบฮิปฮอปดูบ้างวะเฮ้ยนอกจากได้เสื้อผ้าฟรีแล้วยังได้มอไซค์ chopper ฟรีอีกครับจอห์นคอนเนอร์ในวัย 9 ขวบเนี่ยถูกเลี้ยงโดยพ่อแม่บุญธรรมส่วนซาร่าคอนเนอร์เนี่ยถูกส่งไปโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ครับภาคนี้เธอไม่ใช่สาวอ่อนหวานแล้วนะครับแต่กลายเป็นสาวห้าวสุดแกร่งส่วนจอห์นคอนเนอร์เนี่ยกลายเป็นเด็กแว้นและใช้ชีวิตเสเพนะครับดูความเก๋าของพี่จอห์นครับผมแม่งแฮกเงินจากตู้ ATM ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องใช้บัตรรูดตอนกูอายุเท่ามึงเนี่ยกูยังไม่รู้เลยว่าตู้ ATM มันคืออะไรแต่นี่มึง 9 ขวบมึงแฮกเงินได้เลย T1000 เนี่ยเนียนปลอมเป็นตำรวจครับผมแล้วก็ออกไล่ล่าจอห์นคอนเนอร์นะครับระหว่างที่จอห์นคอนเนอร์กำลังจะถูกยิงนะครับก็เป็น T800 เนี่ยแหละครับโผล่เข้ามาช่วยแล้วพี่แกเนี่ยก็เอาตัวเองเนี่ยบังกระสุนให้กับจอห์นคอนเนอร์นะครับ T800 เนี่ยตัวแม่งหนายิ่งกับโล่บล็อกอีกความเฟี้ยวของ T1000 เนี่ยก็คือร่างกายของพี่แกครับนอกจากจะอยู่คงกระพันยิ่งกว่าอาจารย์คงแล้วยังฟื้นตัวได้เร็วยังกับวูล์ฟเวอรีนนอกจากนี้พี่แกยังแปลงร่างเป็นใครก็ได้อีกครับด้วยความช่วยเหลือจาก T800 ทำให้จอห์นคอนเนอร์รอดตายได้ต่อมาจอห์นคอนเนอร์ได้รู้ว่า T1000 เนี่ยก็ต้องการที่จะสังหารแม่ของเขาเหมือนกันเขาจึงร่วมมือกับ T800 ในการไปช่วยเหลือแม่ของเขาให้ออกจากโรงพยาบาลบ้าจอห์นและซาร่าเนี่ยรู้วิธีที่จะหยุดสงครามได้ก็คือต้องทำลายชิ้นส่วนของไมโครโปรเซสเซอร์ไอชิ้นส่วนนี้ก็คือไอชิ้นส่วนจากหุ่น T800 ที่ตายไปในภาคที่1นะครับโดยชิ้นส่วนที่เหลือของ T800 เนี่ยถูกนำไปค้นคว้าโดยดรไมค์ไดสันนะครับนอกจากพี่แกจะเป็นนักมวยเก่าแล้วยังเป็นด็อกเตอร์อีกไม่ใช่อันนั้นมันไมค์ไทสันคือพี่แกเนี่ยจะเป็นคนสร้างสกายเน็ตนี่แหละครับและจะเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดสงครามในตอนจบ T800 ได้ต่อสู้กับ T1000 และเป็น T800 ที่เป็นฝ่ายม่องเท่งไปปล่อยให้ T1000 ไปตามเก็บซาร่ากับจอห์นคอนเนอร์ต่อแต่แล้ว T800 เนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาครับผมและ slow motion ยิงใส่ T1000 จนตัวเนี่ยแหลกออกเป็นเหล็กอย่างนี้เลยครับจากนั้น T1000 เนี่ยก็ตกลงไปตายในบ่อลาวาจอห์นคอนเนอร์เนี่ยได้เจิดแขนทิ้งครับผมเนี่ยโยนทิ้งไปเลยครับลงลาวาเพื่อทำลายต่อด้วยไมโครโปรเซสเซอร์ T800 เนี่ยที่ถูกส่งมาเพื่อคุ้มกันจอห์นคอนเนอร์กับซาร่าคอนเนอร์เนี่ยก็ต้องถูกทำลายด้วยนะครับผมแต่เขาไม่สามารถทำลายตัวเองได้นะจึงต้องขอให้ซาร่าช่วยนะครับในการทำลายเขาก่อนพี่แกจะตายยังมีการชูนิ้วโป้งไม่ต้องเป็นห่วงกูไปสบายแล้วแล้วถ้าเขาไปไม่สบายล่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองล่ะจบภาค 2 ตนเหล็กภาค 3 25 ปีต่อมาครับ จอห์นคอนเนอร์เนี่ยอยู่ในช่วงชีวิตที่ตกต่ำไม่มีแม้กระทั่งบ้าน ไม่มี credit card ไม่มีมือถือ จากผู้กอบกู้โลกแม่งกลายเป็นทีมงานศักดาทุบตึกไปแล้วครับ ส่วนซาร่าคอนเนอร์ในภาคนี้เนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับมีหุ่นยนต์นักฆ่าสายพันธุ์ใหม่นะครับที่มีอานุภาคสูงสุดในการทำลายล้างเท่าที่เคยมีมา TX X สมชื่อจริงๆครับกระจกจะปิดบังทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยกดเก็บกระจกดิอีเจ๊เธอถูกส่งข้ามเวลากลับมาเพื่อสะสางภารกิจเก่าของ T1000 นะครับคุณ TX เนี่ยมีความเป็นมนุษย์สาวแสนสวยครับแต่จริงๆแล้วเธอเนี่ยทรงพลังเอามากๆที่ไม่ธรรมดาเนี่ยก็คือเธอสามารถ up size ขนาดหน้าอกของตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งมือหมอโอ้โหเรียกได้ว่าทำสาวๆที่หน้าอกแบนเนี่ยอิจฉากันไปเลยครับต่อมา T101 หุ่นสังหารตัวต้นแบบสุดลึกลับได้ถูกส่งมาเพื่อรักษาชีวิตจอห์นคอนเนอร์และเคสบูสเตอร์แล้วภาคนี้ครับพี่แกเนี่ยได้ไปเดินโชว์กระบอกข้าวหลามเหล็กท่ามกลางผู้คนในผับเลยครับก็คุ้มครับที่เข้ามาเดินแล้วก็ได้เสื้อผ้าใส่นะครับผมเดี๋ยวมันต้องใส่แว่นก่อนเพื่อความเท่ไอสัตว์มึงจะใส่เหอะ ก่อนที่พี่แกเนี่ยจะได้แว่นใหม่ในรถจากที่พี่แกเพิ่งไปปล้นมานะครับแบบนี้ค่อยเข้ากับสไตล์มึงหน่อยคนเหล็กมันต้องดูเข้มแบบนี้ดิแต่อย่าไปทะลึ่งใส่กันนะครับมีอย่างที่ไหนตอนกลางคืนแม่งใส่แว่นดำจอห์นและเคสเนี่ยถูกตามล่าโดย TX ครับผมแล้วมี T101 เนี่ยแหละครับที่คอยช่วยให้รอดนะครับจอห์นเนี่ยได้รับรู้นะครับว่าพ่อของเคสเนี่ยคือกุญแจสำคัญที่สามารถปิดสกายเน็ตได้และสงครามก็จะไม่เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนครับว่าพ่อของเคสเนี่ยก็ถูก TX หมายหัวไว้เช่นกันภารกิจหลักของ T101 เนี่ยก็คือต้องทำให้จอห์นและเคสเนี่ยมีชีวิตรอดหลังจากที่เกิดสงครามนิวเคลียร์ซึ่งเขามีเวลาเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นในวันนี้ก่อนที่สงครามจะเกิดขึ้นและจอห์นเองก็ต้องการที่จะหยุดสงครามนิวเคลียร์ครั้งนี้ต่อมาพวกเขาได้เดินทางไปหาพ่อของเคสเพื่อให้พ่อของเคสปิดสกายเน็ตแต่ TX ก็ได้ทำการฆ่าพ่อของเคสก่อนที่พ่อของเคสจะตายเขาก็ได้บอกที่ตั้งสถานที่พิกัดที่จะหยุดสงครามสกายเน็ตในระหว่างที่กำลังจะเดินทางไปก็มี TX เข้ามาขวางและเป็น T101 ที่ต่อสู้กับ TX แล้วเป็น T101 ที่เป็นฝ่ายแพ้ไปในที่สุดเท่านั้นยังไม่พอครับ T101 เนี่ยยังถูกควบคุมอีก T101 เนี่ยได้ทำการปิดระบบของตัวเองนะครับเพื่อที่เขาจะได้ไปฆ่าจอห์นคอนเนอร์ต่อมา TX เนี่ยก็ได้ตามมาฆ่าจอห์นและเคสถึงสถานที่ที่พวกเขาจะไปปิดสกายเน็ตแต่ก็ได้ T101 เนี่ยแหละครับมาช่วยนะครับเปิดระบบตัวเองอีกครั้งนะก่อนที่ T101 จะปิดชีพตัวเองไปพร้อมกับ TX ถือว่าเป็นจุดจบของ TX และก็ T101 แบบสมบูรณ์แบบเมื่อจอห์นและเคสลงไปถึงสถานที่ใต้ดินก็ไม่พบหรือเจอสิ่งที่จะปิดระบบสกายเน็ตได้เลยกลายเป็นเพียงเขาถูกหลอกและภารกิจของ T101 ก็สำเร็จนั่นก็คือการทำให้เคสและจอห์นปลอดภัยจากสงครามนิวเคลียร์นั่นก็หมายความว่าสงครามสกายเน็ตได้เริ่มต้นขึ้นแล้วตนเหล็กภาค 4 ตนเหล็ก4เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 2018 นะครับ เกี่ยวกับสกายเน็ตเนี่ยบุกยึดครองโลกนี้แล้ว จอห์นคอนเนอร์เนี่ยก็ได้มาเป็นผู้นำนะครับในการต่อต้านกับสกายเน็ตอย่างเต็มตัว ในภาคนี้ก็ได้มีไซบอร์กที่มีชื่อว่ามาคัสไลท์ที่เรียกได้ว่าเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งหุ่นยนต์ ต่อมาพระเอกอวตารเอ้ยมาคัสได้พบกับไคลิสในวัยหนุ่มนะครับ ก่อนที่สกายเน็ตเนี่ยจะบุกมาจับพวกมนุษย์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไคลิสเนี่ยถูกจับไปด้วย ส่วนทางด้านของมาคัสเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยเพื่อนเอาไว้ได้นะครับ ต่อมามาคัสออกเดินทางครับผมและได้ไปช่วยเหลือนักบินที่ติดอยู่กับเสาไฟฟ้านี่โชคดีนะครับที่มึงไม่โดนไฟช็อตตายเนี่ยซึ่งเธอเนี่ยทำงานให้กับจอห์นคอนเนอร์ครับผมและเธอแนะนำให้มาคัสเนี่ยกลับไปที่ฐานเพื่อพบกับจอห์นคอนเนอร์เพื่อที่จอห์นจะช่วยอะไรได้บ้างระหว่างที่เดินทางกลับไปที่ฐานเนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะครับด้วยความที่มาคัสครึ่งหนึ่งมันเป็นเหล็กครับก็เลยโดนระเบิดเข้าให้นะฮะแม่งตีลังกาลอยหมุนไป360 องศาเลยจอห์นคอนเนอร์เนี่ยก็ได้พบกับมาคัสนะครับผมก็คิดว่ามาคัสเป็นหุ่น T-800 ที่ในอดีตเคยพยายามจะฆ่าแม่ของเขารวมถึงฆ่าพ่อของเขาไคลิสแต่มาคัสเนี่ยบอกว่าถ้าเขาจะฆ่าเนี่ยเขาฆ่าไปนานแล้วครับแถมยังบอกอีกด้วยว่าไคลิสตอนนี้ถูกจับและกำลังถูกส่งตัวไปที่สกายเน็ตทำให้จอห์นเนี่ยต้องร่วมมือกับมาคัสเพื่อเข้าไปช่วยเหลือไคลิสและคนอื่นๆจอห์นเนี่ยบุกเข้าไปที่สกายเน็ตนะครับแล้วก็ได้ทำการปลดปล่อยพลเรือนรวมไปถึงการตามหาพ่อของเขาไคลิสทางด้านของมาคัสเนี่ยได้รับรู้ถึงภารกิจของเขานะครับหลักๆก็คือการหลอกล่อให้ไคลิสถูกจับมาที่นี่แล้วก็สังหารจอห์นคอนเนอร์แต่มาคัสเนี่ยปฏิเสธที่จะทำการสังหารจอห์นคอนเนอร์นะครับผมโดยที่เขาจะควบคุมตัวเขาเองในขณะที่จอห์นคอนเนอร์กำลังตามหาไคลิสเขาก็ได้พบกับศัตรูคู่แค้นตัวฉกาจ T-800 ซึ่งแม่งมาในฉบับ CG ไอสัตว์ดูทั้งเรื่องแม่งออกตอนจบระหว่างที่จอห์นคอนเนอร์หนีออกมาจาก T-800 ได้เขาก็พบกับไคลิสจากนั้น T-800 เนี่ยก็มาตามเก็บทั้งจอห์นคอนเนอร์และไคลิสก่อนจะโดนยิงทิ้งกลายเป็นหุ่นเหล็กแบบเต็มตัวไอ้เหี้ยเอ้ยอาโดกูออกไม่ถึง5นาทีแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าการทำ CG สร้างอาโดขึ้นมานี่มันใช้งบปานตะไทยเลยหุ่น T-800 ในภาค 4 เนี่ยอึดยี่เหี้ยต่างจากภาค 2 นะครับที่ลงลาวาและตายนะครับแต่ภาคนี้โดนลาวาแม่งเสือกไม่ตายเสือกไม่ตายกับการโดนเด็ดหัวโอ้โหไม่รู้จะด่ามึงยังไงไอสัตว์เอ้ยทำไมมันตายง่ายกว่าทุกภาคเลยวะเฮ้ยจากนั้นจอห์นคอนเนอร์ก็ได้ทำการระเบิดสถานที่นะครับในตอนจบมาคัสสละชีวิตตัวเองโดยการมอบหัวใจให้กับจอห์นคอนเนอร์ทำให้จอห์นรอดตายมาได้นะครับถึงแม้จอห์นจะได้รับชัยชนะในครั้งนี้แต่สงครามยังไม่จบนะครับตนเหล็ก5ในภาค5เนี่ยเริ่มเรื่องที่ไคลิสในวัยเด็กเนี่ยกำลังจะถูกสังหารครับผมแต่ก็ได้จอห์นคอนเนอร์เข้ามาช่วยจอห์นคอนเนอร์เนี่ยกลายเป็นผู้นำมนุษย์นะครับและได้นำกองทัพเนี่ยเข้าต่อสู้กับพวกสกายเน็ตครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยได้รับชัยชนะแล้วนะครับและสกายเน็ตเนี่ยถูกทำลายจนหมดสิ้นแล้วครับถึงแม้ว่าสงครามจะจบแต่ความซวยของตระกูลจอห์นคอนเนอร์ยังไม่จบนะครับเพราะสกายเน็ตเนี่ยส่งหุ่นยนต์ T-800 ย้อนอดีตกลับไปฆ่าซาร่าคอนเนอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่ให้จอห์นเกิดขึ้นมาทำให้จอห์นเนี่ยต้องส่งไคลิสนะครับย้อนกลับไปในอดีตเพื่อขัดขวาง T-800 และคุ้มกันซาร่าคอนเนอร์ระหว่างที่กำลังไปนะครับก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผมทำให้กาลเวลาเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนไป กลายเป็นว่ามีตนเหล็ก 2 ตัว และT-1000ที่แม่งไม่รู้อยู่ดีๆมาโผล่ได้ไงนะครับซาร่าคอนเนอร์เสือกไม่ใช่คนอ่อนหวานครับผมเสือกกลายเป็นสาวห้าวไปเลยนะฮะแถมเธอยังมาช่วยไคลิสอีกด้วยนะครับผมเดิมทีมันต้องเป็นไคลิสไปช่วยซาร่าแต่อันนี้สลับกันครับผมซาร่าช่วยไคลิสและที่สำคัญครับท่านผู้ชมซาร่าถูกเลี้ยงมาโดยT-800ครับผมโอ้โหดูแล้วงงแดกกับไทม์ไลน์มึงเหลือเกินเกิดเหี้ยอะไรขึ้นกับคนเหล็กวะเนี่ยมั่วไปหมดเลยซาร่าเนี่ยบอกว่าอดีตเปลี่ยนไปแล้วครับผมอนาคตก็จะเปลี่ยนเช่นกัน โดยเธอเนี่ยต้องการที่จะยับยั้งวันพิพากษาครับต่อมาT-1000ก็เดินทางมาเพื่อฆ่าซาร่าคอนเนอร์ครับผมแต่เสือกตายกับน้ำกรดไอสัตว์ภาคที่2เนี่ยตายกับลาวาภาคนี้มึงตายกับน้ำกรดฝน จากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจเดินทางไปยังอนาคตในปี 2017 ซึ่งไคลิสเนี่ยอ้างว่าเขามีอดีตแบบใหม่ที่โลกไปถูกสกายเน็ตระเบิดครับผมไอสกายเน็ตเนี่ยมันจะถูกเปิดใช้ในตุลาคมปี 2017 ครับผมส่วนT-800เนี่ยไม่ได้ไปด้วยนะครับผมแต่เขาจะเฝ้ารอวันที่ทั้งสองคนมาถึง เมื่อมาถึงปี 2017 นี่ซวยจริงๆครับพวกพี่แกเนี่ยดันไปวับโผล่กลางถนนนะครับผมแล้วแม่งไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยล่ะคนขับรถเขาก็ต้องคิดใช่ไหมมึงมาปาร์ตี้เซ็กกันกลางถนนหรือเปล่าวะเฮ้ยหรืออาจจะเป็นมิติใหม่ของการผสมพันธุ์ท่ามกลางท้องถนนหรือเปล่า ไม่ใช่ละส่วนT-800ในภาคนี้เนี่ยกลายเป็นคนแก่ไปแล้วครับผมไม่ใช่ตนเหล็กครับอันนี้ตนเหี่ยวแล้วฮะแล้วจอห์นคอนเนอร์ก็โผล่ออกมา ซึ่งแม่งก็ไม่มีการเล่าครับว่ามันมาได้ยังไง ที่พีคไปกว่านั้นครับผมผู้กอบกู้โลกนะครับจอห์นคอนเนอร์ที่เกลียดสกายเน็ตแม่งเสือกกลายเป็นคนร้ายซะเอง
What? What the fuck?
ข้อเสนอของจอห์นคอนเนอร์เนี่ยก็คือการให้ครอบครัวของเขากลับมาสุขสันต์อีกครั้งนะครับไม่ต้องแตกแยกนะฮะถ้ากูเป็นพ่อเป็นแม่กูก็รับไม่ได้อะลูกแม่งหน้าแก่กับกูอีกไอสัตว์แน่นอนครับว่าไคลิสและซาร่าคอนเนอร์ปฏิเสธนะครับในตอนจบT-800นะครับได้ทำการต่อสู้กับจอห์นคอนเนอร์ในร่างหุ่นเหล็กนะครับและระเบิดสถานที่หยุดการยับยั้งวันพิพากษาโลกที่จะเกิดในอนาคตไว้ได้ ส่วนT-800เนี่ยไม่ตายจากการต่อสู้กับจอห์นนะครับแถมยังอัปเกรดตัวเองใหม่อีกแต่ทำไมพี่แกไม่อัปเกรดตัวเองให้กลับมาหนุ่มวะแล้วไคลิสก็ไปพบกับตัวเขาในวัยเด็ก แล้วไคลิสกับซาร่าก็ยืนจูบกันปล่อยให้T-800ที่ยืนดูอยู่ ยิ้มกระชากเสน่ห์ ก่อนที่พวกเขาจะขับรถออกไป และนี่ก็คือมหากาพย์ภาพยนตร์ตนเหล็ก เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับมหากาพย์ภาพยนตร์ในวันนี้ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใด ตัวผมขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากเนื้อหาภาพยนตร์มันเยอะมาก ผมไม่สามารถเล่าได้ทุกประเด็นนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่อง JCB และ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ